ค่ะวันนี้เราได้เห็นกับตาเลยทอดมันกันเองแต่มีการทอดใบกัญชาก่อนนี่นะคะใบกัญชานี่ทอดเสร็จแล้วแล้วใช้น้ำมันตามมาตรงนี้เลยเห็นนะคะ นี่แล้วก็มานี่เลยทอดเลยนะ ค่ะ
ด้วยน้ำมันกัญชา
อ่า แล้วเสร็จแล้วก็มาอ้าวกัญชาโรยใช่ไหมคะ
โมเอากัญชาลง
อ่าโรยเลย นี่อย่างนี้
ใบโหระพาหน่อยนึง
อย่างนี้ โหระพาหน่อยนึง โอเคนี่ค่ะได้เมนูอร่อยของคนไทยเรา สุขภาพดีแล้วก็ได้ช่วยเหลือเกษตรกรด้วยนี่คือ สิ่งที่เกิดขึ้นจากภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยเกิดขึ้นจากแผ่นดินไทยที่ปลูกกัญชาได้คุณภาพดีที่สุดในโลกค่ะ พรรคเสมอภาคของเราจะส่งเสริมให้กัญชากัญชงกระท่อมมารวมกันอยู่กับกลุ่มสมุนไพรไทยในกระทรวงการแพทย์แผนไทยที่เราจะผลักดันให้ตั้งขึ้นมาให้ได้เพื่อความยั่งยืนของสมุนไพรไทยของเราและตำรับยาไทยและความมั่นคงสุขภาพและเศรษฐกิจของคนไทยทั้งประเทศค่ะ